ข้อที่หกจงเขียนข้อความต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์โดยใช้ตัวเชื่อมและหาค่าความจริงของข้อความ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าสี่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วสี่เป็นจำนวนคี่ เราก็ให้ P แทนประพจน์ สี่ เป็น จำนวนเฉพาะ แล้วก็ให้ Q แทน ประพจน์ สี่เป็น จำนวนคี่ ประพจน์ ที่กำหนดให้ อยู่ในรูป ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ถ้า P แล้ว Q เนื่อง จาก P ตรงนี้นะคะสี่เป็นจำนวนเฉพาะ P ก็จะ เป็นเท็จนะคะ เราก็จะได้ ถ้า P แล้ว Q เป็น จริงนะคะ ดังนั้น ประพจน์ ถ้า สี่เป็น จำนวนเฉพาะ แล้ว สี่เป็น จำนวนคี่ มีค่า ความจริง เป็นจริงนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ สามมากกว่าหรือเท่ากับสองและลบสองมากกว่าหรือเท่ากับลบสาม เราก็ให้ P แทนประพจน์ สามมากกว่าหรือเท่ากับสอง Q แทนประพจน์ ลบสองมากกว่าหรือเท่ากับลบสาม ประพจน์ ที่กำหนด ให้ อยู่ในรูป นี้นะคะก็จะเป็น P และ Q ก็ เนื่องจาก P เป็นจริง สามมากกว่าหรือเท่ากับสอง และ Q เป็นเท็จนะคะลบสองมากกว่าหรือเท่ากับลบสาม เราก็จะได้จากตารางค่าความจริง P และ Q ก็จะเป็น จริงนะคะ ดังนั้น ประพจน์ สาม มากกว่าหรือเท่ากับสอง และ ลบสอง มากกว่าหรือเท่ากับลบสาม มีค่า ความจริง เป็นจริง ต่อไปข้อสามนะคะ หนึ่งร้อยกิโลกรัมเท่ากับหนึ่งตัน หรือสิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม เราก็จะให้ P แทนประพจน์ หนึ่งร้อยกิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งตัน Q แทน ประพจน์ สิบขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ประพจน์ ที่กำหนดให้ อยู่ในรูป ตรงนี้นะคะ P หรือ Q เนื่อง จาก Q เป็นจริง เราก็จะได้ P หรือ Q จากตารางค่าความจริงก็จะเป็น จริง ดังนั้น ประพจน์ หนึ่งร้อย กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งตัน หรือ สิบขีด เท่ากับ หนึ่งกิโลกรัม มี ค่าความจริง เป็นจริง ต่อไปข้อสี่นะคะ เซตของ x อยู่ใน n โดยที่ x มากกว่าสามแต่น้อยกว่าสี่เป็นเซตว่าง หรือ x อยู่ใน n โดยที่ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งไม่เป็นเซตว่างนะคะ เราก็จะให้ p แทนประพจน์ เซตของ x อยู่ใน n โดยที่ x มากกว่าสามแต่น้อยกว่าสี่ เป็น เซตว่าง ต่อไป Q แทน ประพจน์ เซตของ x อยู่ใน n โดยที่ x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ไม่เป็น เซตว่าง ประพจน์ ที่กำหนดให้ อยู่ในรูป นี้นะคะ P หรือ Q เนื่องจาก P เป็นจริง เราก็จะได้ P หรือ Q เป็นจริงนะคะ ดังนั้น ประพจน์ เซตของ x อยู่ใน n โดยที่ x มากกว่าสามแต่น้อยกว่าสี่ เป็น เซตว่าง หรือ เซตของ x อยู่ใน n โดยที่ x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ไม่ เป็น เซตว่าง มีค่า ความจริง เป็น จริงนะคะ ต่อไปข้อห้านะคะ A union A เท่ากับ A และ ผลต่าง A ลบเซตว่างเท่ากับเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ข้อห้า เราก็ให้ P แทนประพจน์ A union A เท่ากับ A Q แทนประพจน์ ผลต่าง A ลบเซตว่างเท่ากับเอกภพสัมพัทธ์ ประพจน์ ที่กำหนดให้ อยู่ในรูป นี้นะคะ P และ Q เนื่องจาก Q เป็นเท็จนะคะ เราก็จะได้ P และ Q จากตารางค่าความจริงนะคะ ก็จะเป็น เท็จ ดังนั้น ประพจน์ A union A เท่ากับ A และ ผลต่าง A ลบ เซตว่างเท่ากับเอกภพสัมพัทธ์ มี ค่า ความจริง เป็นเท็จนะคะ